สวัสดีครับเพื่อนๆผม jayjarern นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมจะมาหาผู้โชคดีจากกิจกรรมฉลองสับตะไคร้400 นะครับ <laughs> ก็ ครบ 500 แล้วตามสัญญาว่าถ้าครบ 500 เมื่อไหร่ก็จะมาหาผู้โชคดีกัน ก็มีผู้ร่วมกิจกรรมทั้งหมด 18 ท่านนะครับ ผมก็จดรายชื่อออกมาจาก ใน YouTube นะครับ ตามนี้เลย ผมก็จะเอารายชื่อนี้มาทำฉลากแล้วก็มาหาผู้โชคดีกันนะครับ ผมจะมาตัดฉลากจากรายชื่อที่จดออกมาอย่างนี้เลยนี่ ได้ฉลากทั้ง 18 อันแล้วนะครับ เอาล่ะผมจะขอสุ่มผู้โชคดีแล้วนะครับ ผู้โชคดีได้แก่คุณ แอม ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแอมด้วยนะครับ ก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่า เพื่อนๆที่เป็นผู้โชคดีจากกิจกรรมก็คือคุณแอมนั่นเองนะครับ <laughs> ก็ผมขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกท่านที่มาชมวิดีโอของผมมาไลค์มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกัน รวมทั้งมา Subscribe Channel jayjarern นี้ด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอไปทำการบ้านก่อนว่า ผู้โชคดีของเราในกิจกรรมนี้เขาให้ข้อมูลอะไรผมไว้บ้าง และผมจะจัดเซตเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อะไรให้กับเขาดีนะครับ และหลังจากที่ ได้ส่งตัวของขวัญไปให้กับ เพื่อนผู้โชคดีแล้วเนี่ย หลังจากนั้นผมก็จะเอาตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังจะได้ดูกันว่าเอ๊ะผมเลือกอะไรไปให้เขาบ้าง แต่ก็ให้เขาเซอร์ไพรส์ซะก่อนนะครับ และนอกจากประกาศผู้โชคดีกิจกรรมครบ Subscribe สับตะไคร้400 เนี่ยนะครับ ก็ขอต่อด้วยกิจกรรมสับตะไคร้500 กันเลยน้องเพื่อนๆน้องๆจะบอกว่าโหพี่นี่กิจกรรมเยอะนะสำหรับยูทูบเบอร์ทุกๆท่านแล้วเนี่ยเชื่อว่า Subscriber ที่เติบโตขึ้นนะครับทีละก้าวแม้ว่าสำหรับ Channel ผมเนี่ยจะเป็นก้าวเล็กๆ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนทำวิดีโอทุกๆคนเลยนะครับ ผมเองนอกจากจะตื่นเต้นก็ยังสนุกกับการที่ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลได้ฟังเพื่อนๆเนี่ยเล่าอะไรให้ฟังแชร์ความเห็นอะไรให้ฟังบ้างนะครับ รวมทั้งส่วนหนึ่งผมก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนกันขอบคุณในน้ำใจในเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยมาชมมา Subscribe มาติดตามวิดีโอของผม ส่วนหนึ่งด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมฉลอง 500 สับตะไคร้ครั้งนี้ ก็จะมีวิธีการเล่นอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวน้องๆบอกว่าทำไม พี่ชักยุ่งยากขึ้นเรื่อยๆนะ <laughs> ก็คือ ผมมีคำถามที่ผมอยากจะถามเพื่อนๆเนี่ยเป็นเรื่องของความฝันนะครับเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยมีความฝันของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรบางคนอาจจะอยากมีกิจการบางคนอาจจะอยากเข้าทำงานในบริษัทใหญ่ๆบางคนอาจจะอยาก หุ่นดีบางคนอาจจะอยาก สุขภาพดีหรืออาจจะเป็นความตั้งใจ อะไรบางอย่างที่แตกต่างกันไปตาม ชีวิตตามแนวคิดตามสิ่งที่แต่ละคนต้องการนะครับผมเองก็มีความฝันนะครับความฝันของผมมีหลายๆอย่างที่อยากจะทำเรื่องของการเป็นยูทูบเบอร์ได้มาแชร์เรื่อง beauty เรื่อง grooming ให้กับเพื่อนๆเนี่ยก็เป็นหนึ่งในความฝันที่ผมคิดว่าวันนี้ผมก็ได้เริ่มทำแล้วแล้วก็มีความสุขในการที่จะทำมันนะครับแค่มีคนมาชมวิดีโอของผมไม่ว่าจะมากจะน้อย เราก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับวิธีร่วมกิจกรรมคราวนี้เนี่ยไม่ได้ให้คอมเมนต์ในวิดีโอนี้ใน YouTube แล้วนะครับเพราะว่าผมก็คิดว่า ความฝันความตั้งใจของแต่ละท่านเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะส่วนตัว ก็อาจจะไม่อยากบางคนก็อาจจะไม่อยากที่ จะบอกเปิดเผยออกไปให้ทุกๆคนรู้ว่าเอ๊ะเขามีความฝันอะไรนะครับ ผมก็เลยขอเปลี่ยนวิธีการเป็นว่า ขอให้เพื่อนๆส่งเป็น Message Inbox นะครับใน Facebook ก็คือเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของ jayjarern นะครับก็คือ facebook.com/jayjarern แล้วก็กดตรงปุ่ม Message นะครับที่จะส่งข้อความมาหาผมได้นะครับ แล้วก็พิมพ์เรื่องของความฝันที่เพื่อนๆคิดเนี่ย มาทาง Inbox นะครับแล้วก็ พอส่งมาแล้ว ก็ขอให้เพื่อนๆมาคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้แค่ว่า ร่วมกิจกรรมหรือว่าส่งข้อความให้แล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พอนะครับไม่ต้องบอกอะไรมากก็ผมก็จะได้เป็นโน้ตไว้ในวิดีโอนี้ด้วยว่ามีกี่ท่านนะที่มาส่งข้อความมาร่วมกิจกรรมกันแล้วก็ผมได้รับหรือเปล่าผมก็จะตอบที่ใต้วิดีโอนะครับผม ก็อาจจะยุ่งยากกว่าเดิมนิดหน่อยแต่ก็คิดว่าอาจจะเหมาะกับเรื่องของเนื้อหาที่ให้เพื่อนๆแชร์มากขึ้นนะครับน้องๆหลายท่านก็ขอบคุณมากเลยมาร่วมกิจกรรมกับพี่หลายๆครั้งนะครับก็เลยคิดว่าต้องอยากจะเปลี่ยนเรื่องเนื้อหาที่ให้ได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับผมเองหรือพี่เองก็อยากจะรู้จักกับน้องๆผู้ชมมากขึ้นเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ระยะเวลาร่วมกิจกรรม คล้ายกับคราวที่แล้วเลยครับจะขอให้ยาวไปจนถึงเมื่อ Subscriber ครบ 600 ท่านก็จะเป็นอันสิ้นสุดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็คงจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะครับ แล้วของรางวัลสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงต้นเดือนธันวาคมเนี่ยผมจะไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะไปโตเกียว ของรางวัลเนี่ยจะยังไม่กำหนดยังไม่ได้บอกว่าจะเป็นอะไร แต่จะเป็นของที่ผมซื้อมาฝากกลับจากโตเกียว ดังนั้นก็จะเป็นของที่มาจากญี่ปุ่น แล้วก็จะพยายามตั้งใจว่าจะซื้อของที่ไม่มีขายในเมืองไทยนะครับ ก็เป็นของขวัญอันนึงที่ยังไม่รู้นะครับ ว่าจะเป็น skincare จะเป็น makeup หรือจะเป็นของที่ระลึกอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็เชื่อว่าจะเป็นของที่ผมตั้งใจจะเอามาฝากให้กับเพื่อนๆผู้โชคดีนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่มาชมวิดีโอนะครับ และก็ทุกๆท่านเลยที่ร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะครั้งก่อนๆหรือครั้งนี้ แล้วพบกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ